ซ่อมคันเบ็ดที่หักตรงข้อต่อเอาไว้ใช้เองแบบง่ายๆ จากครั้งก่อนที่น้าขวัญทำคันเบ็ดตัวเองหักนะครับน้าขวัญก็ได้ซ่อมแบบฉุกเฉินเพื่อเอาไว้ใช้ชั่วคราว วันนี้น้าขวัญก็จะมาซ่อมแบบ ให้มันเสร็จสิ้นไปแบบจริงจังกันเลย วิธีการก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรครับ แค่เอาข้อต่อเดิมออกแล้วใส่ข้อต่อใหม่เข้าไปนะครับ แต่ก่อนหน้านั้นเราก็ต้องวัดขนาดข้อต่อเดิมก่อนว่าขนาดมันเท่าไหร่นะครับ เราถึงจะใส่ขนาดข้อต่อใหม่ที่ขนาดเท่ากันลงไปนั่นเอง วัสดุที่นำมาใช้ทำข้อต่อก็คือแท่งคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ ก่อนอื่นตัดข้อต่อที่มันติดกับท่อนเบ็ดท่อนล่างออกนะครับ ตัดให้สุดโคลนเลยนะ ข้อต่อเดิมของมันจะเป็นข้อต่อแบบมีรูแบบนี้นะครับ หรือแบบกลวงนั่นเอง ขั้นตอนต่อไปน้าขวัญจะคว้านข้อต่อเก่าที่มันติดอยู่ข้างในออกมานะครับ ส่วนวิธีการคว้านก็คือใช้ดอกสว่านนะครับ แล้วก็ใช้สว่านเป็นตัวคว้านออกมานะ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่ต้องระมัดระวังเป็นอย่างมาก ดังนั้นก่อนคว้านต้องวัดดอกสว่านให้มันพอดีกับข้อต่อนะครับ อย่างในคลิปข้อต่อมันมีขนาดหน้ากว้าง หก มิลนะครับน้าขวัญจะใช้ดอกสว่านขนาด สี่ มิลเจาะลงไปก่อนในรอบแรกนะครับ แล้วค่อยปรับขนาดของดอกสว่านขึ้นไปทีละระดับนั่นเอง เสร็จแล้วก็เปลี่ยนดอกสว่านขนาดที่เท่าๆกันกับข้อต่อนะครับ นั่นก็คือ หก มิลเท่ากันเป๊ะเลยนะ เพื่อมาคว้านในรอบสุดท้าย พอเพิ่มขนาดดอกสว่านที่ใหญ่ขึ้นไปเราต้องระมัดระวังให้มากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะอาจจะเกิดเหตุไม่คาดคิดได้ เช่นดอกสว่านไปงัดจนทำให้ อ่า คันเบ็ดของเราเนี่ยหักหรือแตกได้นั่นเอง เมื่อเราคว้านหรือเจาะเข้าไปในระยะที่พอเหมาะต่อไปก็คือการวัดระยะสำหรับใส่ข้อต่อลงไป นำข้อต่อของเรามาเทียบหรือแท่งคาร์บอนไฟเบอร์ของเรานี่แหละที่เราจะเอามาทำเป็นข้อต่อนะครับนำมาเทียบแล้วก็วัดระยะเอาไว้นะครับ จากนั้นนำข้อต่อลงไปยัดใส่กับคันเบ็ดท่อนล่างนะครับ เป็นการทดสอบนะต่อไปเป็นการทากาว วิธีนี้เป็นวิธีที่มักง่ายนิดหนึ่งนะครับ ดังนั้นถ้าจะใช้วิธีนี้ต้องรวดเร็วนะครับ อย่างน้าขวัญใช้วิธีนี้น้าขวัญก็ต้องรวดเร็วนะครับ สุบเข้าไปแบบนี้เลยนะ เสร็จแล้วก็เคลือบกาวบริเวณรอยต่ออีกรอบนึง จากนั้นก็วัดขนาดผมก็จะใช้ขนาดประมาณ หก เซนนะครับ แล้วก็ตัดส่วนปลายออกนะ การตัดคันส่วนปลายอย่าให้คันส่วนปลายมันแตกนะครับ จริงๆมันก็ไม่แตกหรอก แต่ว่าระวังไว้ก็ดีกว่านะครับหลังจากที่ตัดเสร็จแล้วเราก็เอาตะไบเนี่ยมาขัดให้มันเรียบ ข้อต่อที่นำมาใส่ตัวนี้นะครับ จะเป็นแบบตันนะ จากนั้นทดสอบนำคันท่อนปลายมาสวมใส่ลองดูเพื่อหาจุดคับจุดรวมนะครับ เพื่อที่จะใช้กระดาษทรายขัดในครั้งต่อไป จากนั้นมันคับตรงไหนเราก็ใช้กระดาษทรายขัดตรงที่มันคับออกนะครับ แล้วก็ขยับไปเรื่อยๆนะ ขัดไปสักระยะหนึ่งก็ใช้คันท่อนปลายมาสวมดูนะครับขัดไปวัดไปขัดไปวัดไปทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะได้ขนาดที่พอดีหรือสวมได้แน่นพอดีนั่นเอง หลังจากนั้นเราก็นำไปเคลือบนะครับ จะเคลือบสีหรือเคลือบแลกเกอร์หรือเคลือบอะไรก็ได้นะครับ เราก็เคลือบไปเลย นะถามว่ามันเคลือบได้ไหมมันก็เคลือบได้แหละ แต่ว่าคุณสมบัติมันอาจจะไม่เหมาะกับชิ้นงานนั่นเองนะครับ แต่ไม่เป็นไรเราทำใช้เองนะครับ เราก็ทำไปเลย ถ้ามันพังอีกรอบเราก็แค่ซ่อมใหม่ก็แค่นั้นเอง